เจ็บปวดที่ทำเพราะรัก
Happy Birthday สวัสดีครับ วันนี้ Happy Birthday จะพาทุกคนไปเที่ยวบ้านแม่ย้อยหาของอร่อยกินที่ชุมแสง
เลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้
ที่ชุมแสงก็เป็นเมืองเก่าในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นฉากหลังของละครกรงกรรมสุดฮิต จนที่นี่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมาตามรอยละครกัน มาถึงที่นี่แล้วก็อดคิดถึงแม่ย้อย ซ้อเรนู เฮียชัย อาตง อาซา อาสี่ ซ้อพิไล หรือบุญปลูกไม่ได้ ต้องกลับไปดูละครกรงกรรมย้อนหลังกันเลยทีเดียว
ก้มหน้ายอมรับมันต่อไป
บรรยากาศของชุมแสงนะครับก็จะเป็นบ้านเรือนแบบเก่านะครับ ชุมชนเล็กๆ ที่เปี่ยมไปด้วยน้ำใจไมตรีที่เราสัมผัสได้ ของอร่อยที่นี่นะครับก็มีเยอะมากนะครับ ทั้งคาวและหวานนะครับ อร่อยตรงปกไม่จกตานะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงเลย เรามาลองร้านแรกกันครับ ราดหน้าเตาถ่านตาโกะ ที่นี่เขาจะทำน้ำราดหน้าเป็นกระทะใหญ่นะครับ ตอนยืนถ่ายคลิปจะบอกว่ามันหอมชวนหิวมาก แค่น้ำมันหมูผัดกระเทียมกับหมูหอมกลิ่นเตาถ่านเข้าไปอีก ท้องร้องสุดๆ เป็นไงล่ะ น่ากินไหม ยิ่งตอนผัดเส้นนี่แบบว่าโคตรน่ากินเข้าไปใหญ่ เขาจะใช้น้ำมันหมูนะครับ ราดเข้าไปบริเวณเส้นนะครับ แล้วก็หอมกลิ่นกระทะไหม้ฮะ กระทะคั่วเนี่ย หอมมากกับเตาถ่านเนี่ยเข้ากันสุดๆเลยนะฮะ ลีลาเขาที่แบบว่าสุดๆนะฮะ คุมไฟได้ดีมากนะครับ ผมยืนดูนี่แบบว่ากลืนน้ำลายไปเลยนะครับ ยิ่งตอนตอกไข่ลงไปบนเส้นนะครับ ในใจนี่คิดแบบจะได้กินแล้ว จะได้กินแล้วเอาจริงๆนะ อยากให้ทีวีทุกคนน่ะสามารถรับกลิ่นได้จังเลยเนาะ จะได้กลิ่นความหอมแบบเรานี่เลยเนี่ย แล้วแบบมันกระตุ้นต่อมหิวมากอ่ะ แล้วก็ได้เวลาที่เรารอคอยนะครับ ไปกินกันเลย รสชาติของน้ำราดหน้าที่นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบกลมกล่อมนะครับ หอมเตาถ่านมากๆครับ ส่วนเส้นใหญ่นะครับ ก็เขาจะคั่วมาแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับ ตัวเส้นเนี่ยเวลาเคี้ยวจะกรอบกรุบแล้วก็หนึบๆหอมกลิ่นกระทะคั่วมากๆนะครับ ส่วนหมูก็จะเป็นแบบหมูหมักนะครับ นุ่มไม่เหนียวเลยนะครับ คืออร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ มาต่อกันที่ร้านหมูสะเต๊ะสี่พี่น้องนะครับ ได้กลิ่นความหอมมาแต่ไกลเลย หมูสะเต๊ะที่นี่นะครับ ก็จะหมักมาอย่างดีเลยครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศนะ แล้วก็ตัวหมูเนี่ยจะนุ่มมากๆนะครับ ยิ่งได้ทานคู่กับขนมปังหน้าหมูชิ้นหนาๆนะ อร่อยมาก น้ำจิ้มก็ดี อาจารย์ก็เลิศนะครับ ร้านอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟชุมแสงนะครับ กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้นะ ร้านนี้ต้องไปตามกันครับ สลิ่มป้าม่วงเจ้าเก่า สลิ่มของที่นี่นะครับ ก็จะเส้นเล็กนุ่มเหนียวหนึบนะครับ ราดน้ำเชื่อมลอยดอกมะลิหอมสุดๆนะครับ
อร่อยป้าเชื่อมเอง
วันที่เราไปนะครับ เราก็เจอกับป้าม่วงตัวจริงเลยนะครับ คุณป้าอัธยาศัยดีมากนะครับ น่ารักสุดๆนะครับ ใครไปก็ลองไปพูดคุยกับคุณป้าได้นะครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Happy Birthday ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย Happy Birthday.